สวัสดีครับผมเอ็มข้าวสดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสีข้าวเหนียวนะครับ ในรูปแบบของข้าวกล้องนะครับ ปกติเรากินข้าวเหนียวในรูปแบบของข้าวขาวนะแต่ว่าวันนี้เราจะ ลองชิมดูนะครับว่า ข้าวเหนียวที่มันเป็นข้าวกล้องเนี่ย รสชาติมันออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะเราก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน
ข้าวที่เรานำมาสีนี่เป็นข้าวไร่นะฮะ ก็มีลักษณะเป็นเม็ดใหญ่นะครับ เมื่อนำมากระเทาะเปลือกเนี่ยก็ออกมาเป็นข้าวกล้องแทบจะ 100% เลยนะฮะ ก็นำมาแช่แล้วก็นึ่งเตาถ่านนะฮะ ก็ออกมาสวยงามนะฮะ เม็ดข้าวก็จะสวยเหนียวหนึบนะฮะ มันจะกรุบๆนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเม็ดที่มันผิว ถ้าชั้นของรำมันไม่ขาดนะฮะ เยื่อหุ้มเมล็ดมันไม่ขาด มันก็จะมีความกรุบๆนะ เวลากัดไปก็ กรุบๆ เอามาจิ้มน้ำผึ้งเนี่ยอร่อยมาก ก็จริงๆแล้ว สารอาหารต่างๆมันอยู่ในชั้นรำนะฮะ แต่ข้าวเหนียวนี่ปกติเราจะกินเป็นข้าวขาวนะ ก็จะขัดชั้นรำออก แต่ว่าอันนี้เราเป็นการทดลองนะฮะ เราอยากได้คุณค่าทางอาหารที่มากขึ้นกว่าข้าวทั่วๆไปนะ ก็ ลองชิมดูนะ เพื่อคุณค่าที่มากขึ้นกว่าเดิมนะ ข้าวสดเปลี่ยนการกินข้าวธรรมดาให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ